แล้วฝากด้วยครับกบยางฟอสซิ่วปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศาเวลาปลากัดไปเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านนะครับมาพบกับผมณพลนะครับจากค่ายพลลัวร์นะครับวันนี้ผมก็จะมาตกปลานะครับเป็นหมาย คลองธรรมชาตินะครับผมเดินมาเจอตรงนี้หมายโคตรสวยเลย ผมว่าหมายสวยผมว่าน่าจะมีปลาแน่นอนนะครับจะตีตามตลิ่งแล้วก็ เหมือนกับว่าฝนตกที่นี่ผมผ่านมาแล้วเขาบอกว่าฝนตกก็ประมาณสัก2 วัน 3 วันมาแล้วนะครับแล้วน้ำมันขึ้นนะ ผมก็ไม่แน่ว่า จะมีปลาหรือเปล่านะครับผมก็จะมาใช้เป็นกบยางฟอสซิลนะครับ นี่ปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศาเวลาปลากัดนะครับเวลาปลากัดนะครับปุ่มจะตั้งตรงขึ้นแล้วก็ยุบตัวลงนะครับ องศาเบ็ดก็จะเปิดนะครับ ทำให้ปลา การปลากัดนะครับเวลาปลาอมไปจะมีขรุขระมันจะไม่ระแวงนะครับเวลาปลากัดแล้วก็ ทำให้วัดปลาติดง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าปุ่มจะยุบลงง่ายมากนะครับ ไม่เหลวดินน้ำมีเสียงนะครับ ส่วนผมจะมานำเสนอวันนี้ก็เป็นคันนะครับ Master Sniper นะครับเวท 10-20 นะครับมีมาแค่เวทเดียวนะครับสามารถใช้ได้นะครับกับงานช่อนชะโดนะครับเวทนี้ควบคุมมากเลยนะครับ ความยาวของคันนะครับ6ฟุต9นะครับตัวนี้6ฟุต9นะครับไกด์8ตัวนะครับด้วยการวางที่ดีนะครับทำให้ ตีไกลนะครับเพราะว่าสายไม่มีการแรงเสียดทานอะไรนะครับวางไกลได้ดีมากเลยนะครับตัวนี้นะครับ โอเคครับไปชมกันครับว่าวันนี้ผมจะได้ปลากี่ตัวไป กลับมาอันนี้ก่อนเลย นี่ ต้องหมาย2 กบยางฟอสซิลครับ ปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศาเวลาปลากัดนะครับ ไซส์ปลาก็โอเคนะครับกัดส่งสายนะครับส่งนานส่งไวได้หมดนะครับ นี่ลงคอเลยครับ กบยางฟอสซิลปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศาเวลาปลากัดเชียร์ฝากด้วยครับ ถ่ายทันไหม
ยังไม่เห็นเลยครับ
เห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
ล่างว่าทางขวาบ้าง ใหญ่ด้วย ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
หูยังใหญ่เลยอะ ถ่ายไม่เห็นได้ไงวะ ไม่เห็นช็อตกัดนะครับไม่เป็นไรนะครับ กบยางฟอสซิลนะครับเสียดายมากเลยอะมันไม่เห็นช็อตกัดคือมัน มุมสุดมุมใช่ไหม เห็นตอนกัดไหมได้ยินเสียงตอนกัดไหม
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินใช่ไหม นี่กบยางฟอสซิล งัดมากับคันนี้ครับ Master Sniper นะครับ weight 10 20นะครับนี่ครับข้อดีของ weight 10 20ก็คืองานปลาช่อนเล่นงานปลาช่อนได้นะครับเหมือนหมายอย่างเงี้ยหมายแบกนะครับ ถ้าเกิด86เนี่ยตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับอาจจะเอาไม่อยู่นะครับ เจอ weight 10 20เข้าไปนะครับ เดี๋ยวฝากด้วยครับกบยางฟอสซิลปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศาเวลาปลาถ่ายรูปครับ
เฮ้ยฝั่งนี้สวยกว่าว่ะพี่บอล ฝั่งนี้สวยกว่า เฮ้ยไซส์ดีว่ะ
กัดเบาเกินนะ
เออไม่ได้ยินเสียงเลย
โอ้ไซส์ดีว่ะ
ไซส์ดีดิเมื่อกี้เห็น มันบิด
กบยางฟอสซิลนะครับ โอ้ยลื่นลื่นลื่น
ไม่อีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลื่นลื่นลื่น กบยางฟอสซิลครับ นี่ ครับเลยครับ เฮ้ย โอ้ทุลักทุเลครับโอเค <laughs> ตามนั้นครับกบยางฟอสซิลครับปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศาเวลาปลากัด อัน ปลาเหมือน มันกัดไม่เต็มที่อ่ะใช่ไหม มันกัดผิดนะ เหมือนกับ น้ำมันลงเยอะนะครับน้ำลงเยอะมากนะครับนี่ครับ กบยางฟอสซิลนะครับตัวนี้ปรับเปลี่ยนให้หมดแล้วครับลูกหมุนก็ใหญ่ขึ้นนะครับเนื้อยางตรงปากก็หนาขึ้นนะครับ เดี๋ยวฝากด้วยครับกบยางฟอสซิลปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศาเวลาปลากัด เต็มคอ หมายน้ำใหม่นะครับปลามาน้ำใหม่ก็จะอยู่ไซส์ประมาณนี้นะครับ นี่ครับลงคอไปเลย กบยางฟอสซิ่วครับ ปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศาเวลาปลากัดไซส์ไหนก็โดนครับโอเคครับฝากด้วยครับ
Coming like a hell.